ผมได้ยินครับ อะไร ก็บอก อะไรวะ ใครเผด็จอะไรใครมาต่อต้านเผด็จการจึงตบมือพันนะคนก็ตบมือกันใหญ่เลยครับ ใช่ไหม แล้วมีก็บอกว่าอะไรนะ หากพ่อแม่ใครเป็นสลิมจึงตบมือพันมีคนตบด้วยเปาะแปะเปาะแปะ <laughs> นะครับใช่ไหม บอกใครมาไล่เผด็จการตบมือพันโอ้โหตบมือนะครับ ว่าแล้วไอ้น้องๆก็ว่าใครพ่อแม่เป็นสลิมจึงปรบมือพันมีคนโป๊ะโป๊ะมาเลยโอ้โหไม่ทำอะไรเสียงฮากันหมดเลยครับนะ <laughs> นะดังนั้นที่นี่นะครับไม่ต้อนรับสลิมนะครับแล้วสลิมไปที่อื่นนะครับนะ เลิกเพ้อเจ้อแล้ววันนี้นะครับตอนนี้ก็ รอบต่อไปนะครับเขาจะนัดวันไหนผมไม่รู้กันนะจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีกันครับวันนี้เขาเรียกว่าแฟลชม็อบ คือเป็นม็อบที่ไม่มีแกนนำ นะครับแต่ว่าการริเริ่มรอบนี้เป็นของ ประชาชนปลดแอก แต่คนที่มาเนี่ยต่างคนออกมาด้วยความสมัครใจนะครับ แล้วก็มาชู ม็อบชูแฟลชแสงไฟ ในยามค่ำคืนร่วมกันนะครับ นะวันนี้นะครับผมอยากให้พวกไอ้แก่ๆนะครับจงได้อายเด็กมันบ้างนะครับ วันนี้ถ้าคุณไปดูนะครับ ไอ้แก่หลงยุคนะครับ ที่ยังกระปุกม็อบมาชนม็อบนะครับนะมึงจะไม่ทนก็เรื่องของมึงนะครับมีคนบอกกูจะไม่ทนก็เรื่องของมึง <laughs> นะมึงจะไม่ทนก็เรื่องของมึงแต่มึงจะโหนเจ้ามาชนเด็กนะครับจะโดนตีนเด็กนะครับวันนี้นะไอ้ที่จัดม็อบมาถ้ามึงวันนี้มึงมานะ 2-3 คนมึงเละกองตีนแน่นะครับมันจะบอกให้นะครับนะ ไอ้ที่ไอ้พวกไอ้แก่หนังเหี่ยวที่บอกกูจะไม่ทนก็เรื่องของมึง <laughs> นะมึงไม่ทนก็เรื่องของมึงนะครับ ไอ้เหี้ยวันนี้มึงเห็นไหมครับว่า วันนี้เด็กๆเขาพัฒนา เขาชุมนุมด้วยความสงบ นะไม่มีการบอกหยาบคายไม่มีการถอยสถุนนะครับ กูว่านะไอ้ม็อบถอยสถุนนะม็อบผู้ใหญ่ นะ วันนี้คุณได้เห็นนะผมว่าพี่น้องนะครับ ได้เห็นกับตานะว่าวันนี้เป็นม็อบของปัญญาชนนะ คุณเคยเห็นไหมมีเสียงนะที่มันแบบ หยาบคายไหม มีไหมครับ ผมว่าเขา สงบเงียบร้อยกว่าไอ้พวกตีนตบมือตบเอกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับนี่แหละคือปัญญาชน นะ มีแต่พวกไอ้แก่ยังหลงยุคอยู่นะครับนำมาข่มขู่นักศึกษานะครับปรากฏว่าออกมาข่มขู่แต่เช้าเลยนะครับแล้วไงครับเด็กมันไม่กลัวนะครับ เปิดตูดแนบกลับบ้านให้ไม่ทันนะ ถ้าอยู่ยังมานะครับมาร้องเพลงปลุกใจมีสิทธิ์โดนตีนเนี่ย <laughs> นะไอ้แกบอกกูจะไม่ทนก็เรื่องของมึงนะมึงไม่ทนก็ไม่เรื่องของมึงเนี่ยมึงนะครับ นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ไอ้แก่วันนี้พวกไอ้แก่ผมว่าวันนี้คงจ่อยคงคิดหนักแล้วนอนตีนก่ายหน้าผากรับเงินมาแล้วแม่งไม่ได้ผลด้วยฮะนะครับคิดจะจัดม็อบชนม็อบ นะครับถ้าเกิดโอเคมาข้างละ 2,000 นะข้างละ 200-300 ก็ยกพวกตีกันแล้วก็ อ้างเป็นเหตุนะครับนะ ปรากฏว่าอาชีวะน้ำหมากนะครับพอเห็นคนมาเยอะนะครับเก็บข้าวเก็บของนะครับหางจุกตูดนะครับ นะวันนี้เป็นครับเรียบร้อยพร้อมเพรียงครับ นะครับแล้วก็พอเขาบอกอ้าวทุกเราทำอะไรตบมือตบมือชูมือ ชู3 นิ้วพูดตามทุกคนก็ทำตามด้วยความเรียบร้อยนะ เห็นไหมครับ นั่นบอกไงวะเนี่ย ปัญญาชนผมว่าดีกว่าไอ้ม็อบคนแก่ไอ้เหี้ยแม่ง เอาเน้นด่าเอามันนะไม่มีสาระ ด่าอย่างเดียวขึ้นมาก็ด่าด่าด่าใช้คำหยาบคายถ่อยสถุนนะครับ บางคนไปถึงอาจารย์มหาลัยนะขึ้นเวทีมาด่าถ่อยสถุนมากนะครับวันนี้นะครับดูเด็กๆก็ทำนี่ครับน่ารัก นะครับนะ นั้นไอ้พวกไอ้แก่นะที่มาพยายามจะมาโอ้ยแบบมานะมึงคิดได้ดีแล้วกันมึงออกมามึงระวังจะไม่ได้กลับบ้าน นะ หมดยุคแล้วครับหมดยุคแล้วนะครับ วันนี้นะครับโอ้โห ผมเห็นน้องๆนะ2 คน 3 คนน่ารักนะมาเป็นคู่กัน2 คนกระจุ๋งกระจิ๋งครับมานั่ง หยอกกันในม็อบนะครับน่ารักน่ารักยังอิจฉาเลยนึกถึงเราสมัยหนุ่มๆเลยนะครับ แล้วเขามาจริงๆเขามานะมีบางคนผมยังแอบถ่ายรูปมาเลยครับหิ้ว ตะกร้ายางชีพแล้วในตะกร้าเขาจะมี มือถือ มีร่ม นะครับแล้วก็มีขวดน้ำ มี power bank <laughs> น่ารักมากเลยนะครับวันนี้คุณดูดิครับ นะคุณดูเลยว่าถ้าใครถ่ายรูปจะเห็นว่ามีหน้าตาละอ่อนนักศึกษาบ้างนะผมว่าวัย กำลัง นะไม่ได้แบบมาประเภทน้ำหมากกระจายนะครับนะ ผมยังเสียวเลยนะถ้ามีคนมาตะโกนเย้ยทางหลังน้ำหมากกระเด็นจากหลังเนี่ยคงหันไปตบให้นะ <laughs> นะครับอาชีวะน้ำหมากนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนมือถือใหม่ผมสามารถอ่านข้อความของคุณได้แล้วนะครับนะ ก็แล้วก็ไม่สะดุดเลยด้วยใช่ไหมครับ ก็มีบ้างใช่ไหมทาง YouTube ก็สัญญาณก็ชัดเจนคนดู971ท่านนะครับสวัสดีทั้ง971ท่านทาง YouTube นะครับ วันนี้ใจจริงนะผมก็จะไปสังเกตการณ์แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้ดูว่า วันนี้บรรยากาศการชุมนุมเป็นยังไง แล้วผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเกิดมีเริ่มมีการแบบ ปราศัยโจมตีสถาบันผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ ปรากฏไม่มีใช่ไหมผมก็ได้อยู่จนจบ ใช่ไหม นะวันนี้ก็เผด็จการก็พ่ายแพ้แผนการชั่วของไอ้พวกไดโนเสาร์ก็ไม่สำเร็จผลนะครับ ที่พยายามจะปลุก ม็อบสีเสื้อขึ้นมานะผมถึงบอกไงว่าวันนี้นะครับเราพยายามหลีกเลี่ยงสีเสื้อเชื่อผมนะครับ เชื่อผมนะครับว่าวันนี้นะครับว่าเราถ้าเราจะไปร่วมข้างหน้านะครับ เราพยายามหลีกเลี่ยง นะครับอย่าพยายามแสดงตนว่าคนกลุ่มนั้นคนกลุ่มนี้วันนี้ ทุกคนมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มากันด้วยความสมัครใจไม่มีนะครับมีแค่บางส่วนน้อยเท่านั้นนะครับนะ ที่ยังหลุดสลัดไม่พ้นของการเป็นสีเสื้ออยู่นะครับ ยังแสดงตนว่ากูคือสีนั้นกูคือสีนี้นะครับ คุณกำลังเอาครับ นะครับก็เรียกว่าหมดยุค นะ แล้ววันนี้นะการฟังนะครับผมว่า เพลินๆสบายๆนะครับไม่เครียด นะครับ เมื่อไรมันจะยุบพรรคพี่มาร์คก็ยุบไปดิครับผมไม่มีพรรค นะ ปูเข็มก็ปูเข็มก็ ครับ ปูเข็มเขาอะไรครับผมก็เห็นเขา โพสอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ นะ ดังนั้นพวกเราไปรอบหน้านะครับเชื่อผมเนี่ยใส่เสื้อขาวก็ได้เสื้อดำก็ได้เสื้อชมพูก็ได้ นะครับแต่ขอหลีกก็สีเหลืองกับสีแดงนะครับขอสองสีนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมไปผมจะใส่เสื้อสีเขียว <laughs> กูมาในนามของทหารนะเห็นไหมรอบหน้าถ้าผมไปผมจะใส่เสื้อสีเขียวนะครับดีไหม นะครับ นะไอ้พวกหลงยุคยังสลัด ผมว่าพวกนี้เขาขี้ขลาด เขากลัวนะครับ ที่จะไปแสดงตนนะถ้าเขาไปคนเดียวเขาจะขาดความมั่นใจ แต่ถ้าเขาเกาะกลุ่มกันไปเขากล้า นะครับ จริงไหมครับพวกที่ยังสลัดสีเสื้อไม่จบเนี่ยเวลาจะไปเนี่ยต้องแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นพวกเดียวกันเนี่ยคือพวกนี้ขี้ขลาด นะครับไม่กล้า สิจะไม่ต้องเกาะกลุ่มถ้ากูไปคนเดียวกูปอด ใช่ไหมเลยต้องยกคณะไปเป็นพวนต้องมีป้ายแสดงไว้กูมาเยอะนะมึงอย่ายุ่งกับกูนะอะไรครับเห็นไหมผมไปผมก็เดินไปนะคนสองคนกับคน กับพรรคพวกก็เดินกันไปธรรมดาไม่ต้องมีอะไรก็เดินเข้าไปนั่งกับเขาเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ต้อนรับกันดีใช่ไหม วันนี้ผมชื่นชมผมว่าวันนี้นะวันนี้จัดงานได้ดีมาก ข้อเสียอย่างนิดเดียวคือหนึ่งเครื่องเสียงอาจจะเบาไปหน่อย นะครับแล้วก็ อาจจะ ก็มีแค่นี้แหละครับแล้วอย่างอื่นทุกคนก็ดูแลตัวเองหมดนะครับวันนี้นะไม่มีการ์ด ไม่มีเจ้าหน้าที่นะมีแค่คนอยู่ที่ตรงเวทีส่วนรอบๆนอกไม่มีนะครับไม่มีใครมาคอยเจ้ากี้เจ้าการไม่มีเลยนะครับนะไม่มี นะครับ วันนี้ทุกคนใช่ไหมครับทุกคนบริหารตัวเอง ทุกคนจัดระเบียบตัวเอง คนบอกเอ้ยนั่งดีกว่าไหมยืนมันบางเอานั่งทุกคนก็นั่งโดยพร้อมเพรียง นะครับ ตอนแรกยืนใช่ไหมตอนแรกยืน พอยืนปุ๊บ คน แล้วข้างในวงในเขานั่งไอ้คนที่มาหลังก็ยืนยืนแต่คนข้างหลังก็บอกนั่งได้ไหมครับนั่งก็นั่งก็ค่อยๆนั่งวงก็จะขยายแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกระทั่งชนขอบ ฟุตบาท เห็นไหมครับ โดยไม่ต้องมีใครมาบอกพวกเราดูแลกันเองบอกกันเอง ใช่ไหมครับมีบางคนนะครับตะโกนวายๆก็มีคนไปบอก มีคนดูดบุหรี่บางคนก็ไปบอกว่าอย่าดูดบุหรี่เขาก็เดินไปโดดข้างนอกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคุณดูแล้ววันนี้ ไม่ต้องมีการเกณฑ์คน ไม่ต้องมามีใครคอยใช้โทรโข่งสั่งทุกคนทำกันเองดูกันเอง นะครับ มีบางคนตรงนั้นว่างขออนุญาตเข้าไปนะเออเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ ที่ตรงนั้นมีใครจองไหมเข้ามานั่งทุกคนไปด้วยใบหน้ารอยยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมครับเอื้ออาทรต่อกัน นะครับมีอะไรก็แบ่งปันใช่ไหมครับ นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนอยู่วงนอกนะครับเขามาก็ดีอยู่แล้วแต่เขาไม่มาเนี่ยครับมันจะปวดหัวการที่เขาอยู่วงนอกใช่ไหมครับเขาก็จะสกรีนคนที่จะเข้ามาในงานเขาจะดักอยู่ตรงด้าน ถนนทางช่วงราชดำเนินใช่ไหมครับทางด้าน เสาชิงช้าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบล็อกทางเข้า ทั้ง4ทาง นะครับคนที่จะเข้าก็ต้องผ่านการคัดกรองนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่รอบนอกซึ่งผมถือว่าปลอดภัยมากนะครับวันนี้นะคงไม่มีใครกล้าเราที่จะเข้าไปก่อกวนเพราะว่าคนเยอะมาก แล้วด้านนอกเนี่ยจะมีตำรวจบล็อกทุกที่ทุกทางแต่ว่าเขาไม่ได้แบบกั้นนะเขาก็ปล่อยคนเดินเข้าเดินออกนะครับก็คือเข้าทางออกทาง นะมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะถือว่าเป็นความปลอดภัยนะครับนั้นพวกเราก็นั่งกันอย่างสบายใจนะครับ นั่งดูฟังเพลินๆลมโอ้โหบรรยากาศวันนี้สุดยอดไม่ร้อนครับบรรยากาศเย็นมากคุณดูเรียบหน้าผมไม่ได้มันย่องกลับมาเลยนะครับนะ สื่อมวลชนวันนี้นะผมก็พยายามดูข่าวนะก็ไม่มีนะ ก็มีพวกเราถ่ายกันเองโพสต์กันเองรายงานกันเองสัญญาณเน็ตก็โอ้โหแบบนิดเดียวนะ <laughs> นะครับนิดเดียวจริงนะครับไม่มีเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมว่านายกก็ต้องกลับไปคิดหนักจริงๆนะผมว่านะถ้าเป็นนายกประเทศอื่นนะเขาคงต้องพิจารณาตัวเองนะครับวันนี้คุณล้มเหลวตั้งแต่ คุณยึดอำนาจมานะครับแล้วคุณก็ทำเสียของ นะครับคุณยึดอำนาจมา คุณสัญญาประชาชนนะว่าคุณจะคืนความสุข คุณจะปฏิรูปการเมืองคุณจะปฏิรูปประเทศคุณจะปฏิรูปตำรวจ คุณจะปราบปรามคอร์รัปชัน คุณไม่ได้ทำอะไรสักข้อ นะครับและซ้ำร้ายนะครับ นะคุณก็ยังยื้ออยู่ในตำแหน่งมา5 ปีกว่าจะเปิดให้มีการเลือกตั้ง นะครับคุณตั้งคนของคุณเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญแล้วท้ายสุดคุณร่างมาก็มีปัญหา นะครับรัฐธรรมนูญที่คุณร่างมามีปัญหา จนต้องมาเรียกร้องให้มีการแก้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย นะครับแล้วท้ายสุดแล้วคุณยังแต่งตั้งสว คุณแต่งตั้งสวเพื่อจะมาเลือกคุณเป็นนายก แล้วคุณบอกคุณเป็นนายกมาจากเลือกตั้งตรงไหนหนึ่งคุณไม่ได้ลงเลือกตั้ง สองคุณไม่สังกัดพรรคการเมืองพรรคไหนเลย นะครับวันนี้มีเสียงสสเลือกขึ้นมานะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีคะแนนอันดับหนึ่ง ใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยควรจะต้องเสนอคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายก นั่นคือตามมารยาท ใช่ไหมครับ นั่นคือมารยาทเพราะพรรคเพื่อไทยก็ได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็มีคนหน้าด้านบอกว่า กูได้คะแนนงอกมาเยอะกว่ามึง คะแนน popular vote กูงอกมาเยอะกว่ามึงนะสสกูน้อยกว่ามึงจริงแต่ว่า ของกูบัตรกูออกลูกได้นะ <laughs> ก็เลยอาศัยความหน้าด้าน ชิงจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงพรรคนู้นพรรคนี้มาร่วมใช่ไหมครับเสียงครึ่งๆใช่ไหมครับปิ่มน้ำใช่ไหมครับ แต่ท้ายสุดคุณก็ได้เป็นนายกสมใจอยากเพราะสวทั้ง250คน ที่คุณเลือกมาเขาเลือกคุณ โดยไม่มีใครกล้าแตกแถว นะครับคุณก็เลยได้เป็นนายกนะครับอย่าลืมนะว่าการที่ได้เป็นนายกของคุณนี่มันไม่ได้เกิดจากประชาชนเลือก ไม่ได้เกิดจากสสโหวตแต่เกิดจากสวโหวตและสวเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ได้รับการแต่งตั้งจากคสช.เข้ามา แล้วคุณจะเป็นนายกจากการเลือกตั้งตรงไหน นะครับ คุณบอกมาตั้งแต่วันแรกว่าคุณจะไม่รับตำแหน่งนายกคุณก็รับตำแหน่งนายกคุณบอกคุณจะอยู่ไม่นานคุณก็ล่อมา 6-7 ปีแล้วนี่นะครับคุณโกหกหลอกลวงประชาชนมาโดยตลอด คุณเคยพูดไหมว่าจะปราบคอร์รัปชัน คดีคาอยู่ในคอร์รัปชันมากมายนะครับสสลุกป่าป่านนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนคุณก็ยังไม่เคยมีความคิดที่เลยคิดจะทำอะไรกับมันเลยใช่ไหมครับ คุณบอกคุณจะแก้ปัญหาผมทำงานหนักมากเลยงานหนักในเรื่องผลงานของคนทำงานหนัก สิ่งที่ผมเห็นคือหนี้ประเทศที่มากขึ้น แล้วคุณก็แจกเงินอย่างเดียวนะ คุณแจกเงินให้เขาไปเที่ยวทั้งประชาชนไม่เคยมีใครเรียกร้องให้แจกเงินมีไหมครับ มีประชาชนคนไหนมาตะโกนว่ารัฐบาลต้องแจกเงินเราอยู่ไม่ได้แล้วเราจะอดตายแล้วครับ